เอาผึ้งแดงขาลาย อยู่ป่าล่างเด้อครับ
ป่าล่าง
ป่าเทิงดอกงามกว่าป่าเทิงเนาะ อันนี้แดงขาลายครับผม
อุ้ย ดอกนี้งาม
ดอกครับผม แดง ดอกนี้แบบงามเลยครับ
เล็บ
สีงามเนาะ
ดอกนี้งามสุดๆ จ้ะ
งามครับ
สวยๆ
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 12 หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
12 ธันวาคม ปี 66 จ้าพี่น้อง แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มื้อนี้เฮามาไสอ้าย
มื้อนี้ขึ้นมาภูจองครับผม ครับผม <laughs> ตำบลหนองคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาขึ้นภูเนาะจ้า มาตามหาเห็ด ขึ้นป่า เห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ
แม่นครับ
เฮาเห็นไว้แต่เมื่อก่อนเนี่ยล่ะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิได้สิมาหรือบ่เนาะจ้ะ สิมี สิเกิดขึ้นมาอีก หรือว่าสิยุบไปเลยก็บ่ฮู้จ้ะพี่น้อง ก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะ ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะ สิมีเห็ดอิหยังเกิดขึ้นมาใหม่นำบ่จ้ะ ไปกันเลยจ้า
ไปเลยครับผม ไปลุ้นนำแม่กิ๊กพ่อกิ๊กอีกครับผม ไปครับผม เอาดอกแรกแหกหมานของเห็ดภูจองมื้อนี้ครับผม เป็นผึ้งแดงขาลายครับผม ดอกงามๆ อยู่ครับ
จ้ะ
นี่ อีกดอกครับผม แดงจึ่งขึ่งดีเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ดอกครับผม เกิดทางห่างเนาะมื้อนี้เนาะ
นึกว่าสิพืชเนาะ
แม่น โอ้ย แดงเจอรอยดีให้ครับผม
จ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม เห็ดกอครับ นี่อีกดอกครับผม กำลังพ่น
โอ้ย สามดอกตัวนี้อ้าย
ใช่ละ
ยามแม่กิ๊กสิบอก นี่เดี๋ยวเราสอง พี่ พี่ พี่
โอ้ย โอ้ งามเลยครับผม
เกือบบ่เห็น เพราะว่า
ขางามเนาะ
มันก็ออกมาอย่างนี้เนาะ โอ้ แม่น มีสัญญาณที่ดี
โอ้ บานใหญ่ครับ โอ้ ท้องขาวชมพูนะครับ
จ้ะ
แบบงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ นี่ครับ อีกดอกนึงครับ
อีกดอกนะ
มันบานครับเนาะ
เห็นจ้ะ
บานยังโอเคอยู่ครับ อันนี้ก็เห็ดกอด้วยครับนี่
กอห่มบัวแดงจ้ะ
แม่นครับ กอเหลือง <laughs> ขาลายก็มีครับอัน ในห่มเห็ดกอนี่เนาะ
จ้ะ ดอกเดียวจ้ะ
ขาลายเด้อครับ บ่แม่นแดงซี่
น้อยหลายบ่าย
น้อยหลาย สูสีกับแดงซี่ครับ แต่เพิ่นก็มีเอกลักษณ์ของเพิ่นคือขาเพิ่นลายครับผม
จ้ะ นี่ก็อีกดอกจ้ะ แดงขาลายจ้ะ อ้ายว่าเฮ็ดหยังนี่ แม่กิ๊กว่าขาลายคือกันนี่
โอ้ แม่นอีหลีครับ เพิ่นขึ้นบ่ได้ เพิ่นขาหักไม้หัด
ใบตอง
โอ้ย
ขาต่ำเอง
เออ เห็ดอิหยัง เพิ่นเข้าดงนั่นนี่สิ
เพิ่งเข้าดงอ้าย โอ้ย
ของผู้จองเด้อครับ
คือเป็นแนวนี้เนาะ หลังแตก โอ้ ขาแตก ขาแตก
ดินมันแห้งครับผม โอ้ย หลังแตกเบิดเนาะเมื่อกี้
ดอกก็แตกอ้ายเอ้ย
โอ้ย พี่น้อง จะมันหลอด จะมัน
แต่ที่โตนแท้ เห็ดเพิ่งเขาไม่คิกนี่เนาะ พี่น้อง นี่ก็แม่นได้แต่ดอกบานเพิ่น
เอาเห็ดกอยครับ โอ้ย ดอกนี้แบบงามเลยครับ
เล็มไปทุกเห็ดเนาะ
แม่นครับผม
ออกบ่หลายเห็ดก็ได้
เห็ดเผิ้งเขาก็ออกรังแตกๆ ดอกน้อยๆ พี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงก็ห่างๆ เล็มไปคู่เห็ดแล้วครับอันนี้
แม่กิ๊กก็บ่ได้ กิ๊กบ่ได้ขึ้นมาเมื่อวานก็ ไทบ้านเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เห็ดก็เลยเบิดค่ะพี่น้อง ออกบ่หลายจ้ะ เผิ้งเข้ากำ
เผิ้งเข้ากำเนาะ อีก
มาดอกงามแท้อ้าย
เนาะ เป็นตามีอนาคต
จ้ะ
เอ้า เผิ้งเข้าอีกครับ
อ่ะ จุ่มนี่งามแน่เนาะ
แม่นครับ รังบ่แตก
สดใสแน่
แต่ก็บ่ใหญ่แฮงเนาะ
ขาวอ้วนๆ แน่อยู่จ้ะ
โอ้ย
นี่จ้ะ เผิ้งเข้าดงอีกจ้า
<laughs> ดอกน้อยๆ มันบานพี่น้องเลย อ๋อ เผิ้งแดงข้ามบ่เนาะเมื่อกี้
แม่นละ
โอ้ย เผิ้งแดงข้ามครับผม ก็เห็นหลายๆ เห็ดอยู่ครับ แต่ว่าเห็นแบบอย่างละเล็กละน้อยครับผม
ดอกน้อย
บ่สมบูรณ์ปานใดครับ โอ้ ขาวดินครับ
สวยเนาะ
สวยๆ ครับผม
พี่ก็ จ้ะ
ดอกงามเลยเนาะ ขาวดินเนาะ
จ้ะ นี่อ่ะ เธอก็
โอ้ย
จุ่มเพิ่นจ้ะ จ้ะ จ้ะ จุ่มเพิ่นอะ
กำลังตบปอตะแปะขึ้นเนาะ
โอ้ย จุ่มเพิ่นคือส่งเป็นตะลาย
เนาะ
บ่ตะแปะหลาย
มันเพิ่นก็เข้าหน้าเพิ่นมาแม่น สิหนาวๆ จักหน่อยเนาะ
นี่จ้ะ มันได้ดินซุ่ม อากาศหนาว
เลือกเอาครับ น้องมีอะไรบ้าง
บ่เอา
โอ้เห็ดสุบครับ
ปาด
เก็บออกจากค้อนเพิ่นไว้นำครับผม
เห็ดซุปนี่
เอามาสูบนำนะครับ
เห็ดซุปนี่ดึงจนหัวสั่นเลยพี่น้อง
แม่นครับ
เก็บออกไป
เพราะว่าได้เก็บผักเหมือดไว้นะครับ
เก็บออกให้เพิ่นปรุงใหม่เนาะ
พอได้ แม่นเอาไปสูบกินกับลวกผักเหมือดนะครับเห็นบ่ในกระตาครับผักเหมือด ผักเหมือดเก็บเอาเลยครับบ่ได้ถ่ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งดอกครับ
มันคิดยากไปพอคิดบ่ไปนำมันเก็บเลยตัว
<laughs> ครับ ถ้าบ่เก็บออกมันก็เกิดบ่ดีเด้อครับ เพราะมันคาดอกเก่าเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา ใส่กระตามานำนะครับทั้งผักเหมือดผักหยังไปครับเก็บไปเรื่อยๆครับผม
พอแล้วจบหน่อย
ผึ้งขาวครับผม ผึ้งขาวก็
อุ้ย
เพิ่งเห็นดอกเดียวเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าอ้วนดีขนาด
แต่ว่างาม ทั้งอ้วนทั้งงามเนาะ
จ้ะ
โอ้เห็ดกอยครับผม ดอกงามๆครับ
ออกใหม่เหลืออยู่เนาะ
ครับแต่ว่าห่างเนาะเมื่อกี้
นี่อีกอ้ายเฮ็ด
ก็คือว่าละเฮ็ดหน้านี่ก็ห่มมีห่มบ่มีล่ะครับผม
ผึ้งตอง
สวยๆเนาะ
จ้ะ
เอาผึ้งเขาอีกเนาะเมื่อกี้
แม่นเนาะ
โอ้ผึ้งเขาก็ห่างเด้อครับ
โอ้ยแต่ว่า
ห่างถึงห่างมาก
เนาะ
ขาวดินครับดอกมุกๆเลยครับ
อ้วนๆหนาๆเนาะ
แม่นครับ
แข็งดีจ้ะ
ฝนบ่ตกใส่ดอกแข็งดีเนาะ
จ้ะยังอีกผู้หลายดอก
ฝนบ่ห้ามในล่างก็ง่ายเด้อครับ
ล้างง่ายแกงแซ่บจ้ะ หอม
เอาครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านทุกคนครับผม สิพาลงไปหาเห็ดปลาลางเด้อครับบัดนี้ ปลาเทิงนี่เห็ดบ่ค่อยหลายครับผม ก็สิพาไปรอเบิ่งปลาลางครับผมไปครับผมลงจากหลังเขาแล้วครับนี่ จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมฮอดปลาลางแล้วเด้อครับบัดนี้ เขาไปลุ้นกันไปกิ๊กเบิ่งว่าปลาลางสิมีเห็ดหยังให้เก็บบ่ครับไปครับผม เอาดอกแรกของปลาลางครับผมมื้อนี้
ลงมาเล่มเห็ดแดงหนาเนาะ
แม่นครับ โอ้ยดอกงามอยู่เนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ
โอ้ใบตองปกไว้อยู่เมื่อกี้
ยังอยู่เนาะ
โอ้ยดอกงามครับ
บ่แม่นเนาะทางล่าง นี่จ้ะ
ดินก็เริ่มแห้งเห็ดก็เริ่มโกบเนี่ยแหละครับผม
จ้ะ
แต่ดอกงามก็งามอยู่เนาะ อุ้ยดอกนี้งามครับผม แดงดีขนาดเลย
จ้ะดินยังซุ่มเนาะหม่องนี้เนาะ
แม่นครับ อีกดอกนึงงามๆครับ
จุ่มๆอยู่เนาะ
จุ่มๆอยู่ครับนะ โอ้ได้แดงสีสุดยอดเลยเด้ครับ
จ้ะ คือสีงามได้ดอกนะ
เนาะ
จ้ะ
บานเย็นเขาเอิ้นนะ ออกสีม่วงๆ
พาพ่อกิ๊กปีนภูว่าสิไปเอาผึ้งแดงขาลาย
บ่มี
ผึ้งเขาดงคือเพิ่น
ห่างๆเนาะ
ห่างแฮง
ผึ้งเขาดงก็ดอกเหี่ยวๆแห้งๆอยู่เทิงหลังภูพี่น้องเอ้ย
ออกห่างๆเนาะ
แม่นครับ
นับดอกได้
ขาลายก็ห่างๆ เอ้า ลงมาเล็มเห็ดแดงหนานี่แหละครับผม อุ้ย มันกันนี่
เพชรคู่
เพชรคู่ดอกกำลังตุ้มๆงามๆครับ ตะเปาะตะเปาะ
จ้ะ
เอ้า แดงซี่ก็ยังหลงเหลืออยู่ครับ
แม่กับบ้านแล้วล่ะจ้ะ
แม่นครับ เอาแดงซี่ครับ
ได้บ่ล่ะอ้าย
เอาได้พอแล้วครับ
จ้ะ
โอ้ย บ่ได้ดอกจริง
ก็เป็นเชื้อเนาะ
แม่น ปาด ดอกนี้งามไหมครับ
จุ่มสวยเนาะ
จุ่มสวยครับ
แต่สียังไม่เข้ม เอาเห็ดผึ้ง
ผึ้งหอมเนาะ
หอมจ้ะ คือเทิงภูบ่มีหน่อยเนาะ
แม่น มื้อนี้ก็เห็นดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เอาผึ้งแดงขาลาย อยู่ป่าล่างเด้อครับ
ป่าล่าง
ป่าเทิง หน่อยเนาะ ดอกงามกว่าป่าเทิงเนาะ
ขายาวกว่าจ้ะ
เอ้ย พี่ดอกนึงครับ แต่ดอกนี้ก็จ่อยลงมากว่าเก่า <laughs> แต่งขายาวเนาะ
จ้ะ
ลั่นๆลงไปครับพี่น้อง
อิหยังล่ะ
ไม้สั่วตา
ไม่ ผึ้ง อันนี้ผึ้งแดงซี่จ้า
อันนี้แดงขาลายครับผม
อุ้ย ดอกนี้คืองามแท้
เนาะ
ทรงเป็นตามีอนาคตแท้นี่
เนาะ
เอ้า
ดอกน้อยๆก็มีเนาะ ขาลายเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย
อนาคตได้นี่อ้ายรุ่นนี้
แม่น แดงหนาอีกครับผม
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ อีกสาวเหล่อ้าย
บ่สาวเหล่
สาวเหล่บ้านนา
ขางามอยู่ตัวนั้นเนาะ
จ้ะ
เอาผึ้งขาลายครับผม ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
นี่ดอกแบบนี้เลยครับ
บาน
บานใหญ่
ข้างๆอ้ายอีกเด้ นี่จ้ะ ข้างพ่อกิ๊ก
แต่ก็
ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่เนาะ
แข็งอยู่จ้ะ
โอ้ ขายาวดีแฮะ
จ้ะ ดินอาย
นี่ดอกนี้บานงามครับผม
บานสวยๆเนาะ
เกือบบ่ได้ตัดขาเนาะ พอแห้ง
จ้ะ
นี่จูงงามอีกแล้วครับ เอ้า
จ้ะ
โอ้ บานแม่มือขาขาวดีเนาะ
จ้ะ
โอ้ ขางามเหลือเกิน
จ้ะ
โอ้ ก็มีตูมขึ้นมาเรื่อยๆนะ คาดว่าสิได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่เนาะ เห็ดแดงหนานี่เนาะ
แม่นจ้ะ บ่ขึ้นเลยอะ
ขาหยัง ขาหักบ่โอ้ย
หักไว้
หักคนหลายเด้
จ้ะ
โอ้ย คือแดงสำงามแท้
จ้ะ ยังอีกดอกนึงอ่ะจ้ะ
เนาะ งามอยู่เนาะ
จ้ะ
บานงามอยู่ครับ สีงามเนาะ
ดอกนี้งามสุดๆจ้ะ
ออกด่างๆข้างหลังจักหน่อยโอ้งามอยู่ครับ
จ้ะ
ออกซ้ำๆนิดนึง
จ้ะเต็มเลยจ้ะ
โอ้ยจูมงามเลยครับ
สีสวยเนาะ
แม่นครับบานงามครับผม ขาขาวๆเลยครับ โอ้แดงซี่ครับผม
จ้ะ
เพิ่นก็ใกล้สิวายเบิดแล้วล่ะครับ
แม่นจ้ะ
จูมงามครับ
จ้ะ
โอ้ดอกนี้แดงงามเนาะ
จ้ะ
โอ้ขาก็งาม
งามเลยจุ่ม
ไม่มีที่ติครับ
จ้ะ
โอ้จุ่มอีกครับผม
อีกจุ่มนึงจ้ะ
พอได้เล่มแต่เห็ดแดงหนานี่แหละครับ เห็ดกอก็ห่างๆเห็ดผึ้งก็ห่างแหละครับ ที่ออกใหม่ก็ออกใหม่แบบห่างๆเนาะ
จ้ะ
โอ้สีสวยๆแหละครับ
จุ่มๆเนาะ
แม่นครับงามๆเฮ้ย มันมูลออกดอกแท้บัดนี้ บูดินขึ้นมาโอ้แต่ว่าขาขาวจนพูนเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย
ดินโอบลายแห้งจ้ะ ทางนั้นอ้าย
เพิ่นครับเพิ่นกำลังโผล่ดินขึ้นมา
กำลังสิหมุนดินขึ้นมาจ้ะ
เฮ้ย
จ้ะ
โอ้ดอกนี้งามเนาะ
จ้ะสมบูรณ์ ดอกเพิ่นใหญ่นะจ้ะ นี่จ้ะ
อืม
ดอกจ้า
เดี๋ยวเวลาแม่งคำห้องนี้จักหน่อยเด้อครับบัด
จ้ะ อีกจ้ะบานแล้วเนาะ
ครับ ดอกนี้งามแฮงครับ
งามดีจ้ะ
โอ้ย
สวยๆเนาะดอกนี้เนาะ
แม่นครับ
แดงต้องเลยจ้ะ พกบังอยู่บ่อ้าย
ฮะ
มีบังบ่
บ่
ไหนอีกพี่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 
โอ้กำลังพ่นดินครับดอก
จ้ะ
โอ้ยจูมงามขนาดครับ
จ้ะ นี่ก็แม่นบ่อ้าย
แม่น
บ่คือเนาะเพิ่นกำลังสิเกิดจ้ะพี่น้อง
พกไว้ครับ
พกไว้เนาะดอกนี้เนาะ อีกเห็ดแดงจ้า
โอ้ย
จุ่มอยู่ในอ้ายแต่ว่าแม่งเลียผิวเพิ่น
เนาะ
จ้ะ
นี่บ่เอากำลังโผล่ขึ้นมานี่บ่
แม่น
เนาะ
แม่น
อากาศเอาร้อนพี่น้องนะแดงจะครึ่งนี่เนาะ
จ้ะ
น้อยๆก็เข้าสีแล้วครับ ถ้าเพิ่นเอา
เห็ดแดงจ้า
เอาสิพาไว้กลับแล้วพี่น้องบัดนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม หานำทางเมื่อคือเก่าแล้วครับผม พุ่นละครับก่อนที่ฮอดรถพุ่นละครับผม อากาศก็ร้อนเอาเป็นตาเฮ็ดอีหยังออกมาใหม่อยู่ครับ
อ๋อฝนสิตก
หรือฝนสิตกก็บ่ฮู้นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็รอลุ้นนำแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กไปเด้อครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผมว่าสิมีเห็ดใหม่ๆเกิดมาบ่ในมื้อหน้าต่อไปครับผม เอาครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พากลับบ้านแล้วครับมาฮอดรถแล้วครับผม FC ทุกคนทุกท่านครับมาเบิ่งผลงานแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กครับผม
นี่เป็นไงจะไม่แดด
นี่ครับผม
ไม่เอาต้อง
แม่กิ๊กว่าแดดแห้งว่าซั่น หาหม่องห่มๆนั่งก่อนว่าซั่น แดดมันเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ โอ้ยอากาศร้อนเอาแดดครับผม ถ้าฝนบ่ตกก็มันเห็ดที่ออกใหม่อยู่ดอกครับมันเห่า มันร้อนนำครับผมนี่ครับผลงานมื้อนี้ครับผม
ผลงาน ถึงผู้จองถึงปลาลางพี่น้องเอ้ย
สองหมายเนาะ
แม่นค่ะเมื่อเช้านี่ขึ้นภูจองว่าสิไปนำหาเห็ดผึ้งแดงนี่ล่ะค่ะ ที่เมื่อก่อนเขาเห็นสิคือๆเนาะ
แม่นครับผม
ก็เว้นไว้มื้อหนึง ว่า มื้อนี้คือสิมีแน่ ขึ้นไปแล้วบ่มีพี่น้องได้จักดอก4-5ดอกบ่ค่ะ แต่ว่าอยู่ทางล่างพุ่นล่ะจ้ะเห็ดผึ้งขาวดงก็มีอยู่จ้ะแต่ก็บ่หลายหน่อยเนาะ
ดอกน้อยๆคิงๆครับผม
ออกดอกน้อยๆขากระแตกหลังกระแตกอยู่ทางล่างพุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง มันเมื่อกี้ก็เก็บเห็ดขาวดินมานำแน่เด้อจ้ะดอกบางดอกก็ทายบางดอกก็บ่ได้ทายจ้ะเห็ดขาวดิน
แม่นครับผม
ก็เลยลงมาเล็มเห็ดแดงหนาอยู่ป่าลางเนาะ
แม่นครับผม
พอได้คลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้ะพอได้พ่อพี่พ่อน้องจ้ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่จ้า
บัดมาได้เห็ดผึ้งแดงขาลายผัดอยู่ล่างผัดดอกงามเลยครับเห็นไหม
ดอกงามแต่ก็บ่หลายคือกัน
อยู่ป่าล่างเนาะ
จ้ะ
เอาสรุปว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
มันพอได้พ่อหน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่เนาะ
ครับผม
จ้าพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้เนาะจ้าวันที่12ธันวาคมปี66จ้ะ เมื่อกี้ก็พวกกิ๊กพาเข้าป่าหาเห็ดถึงภูจองค่ะ ก็ได้บ่หลายจ้ะก็เลยพาลงมาเล็มปลาลางอีกเนาะจ้ะเนาะ ดอนวัดนี่แหละค่ะ ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่จ้ะพี่น้องนี่ พอได้พ่อหนาพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เขามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าก็สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการติชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านครับผม